สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องบรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องเนาะอากาศเย็นสบายครับผมมื้อนี้ครับแต่ว่าตอนบ่ายกับบ่แน่คือเก่าครับผมครับ เอามื้อนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขของเซียนเขาใหญ่เด้อครับผมครับเพิ่นก็มา ขึ้นเวทีครับผมนำ แนวทางตัวเลข อ่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือว่า เลขเด่นเพิ่นเดินดีครับผมเลขเด่นเพิ่นดีเดินดีมากครับพี่น้องครับ งวดล่าสุดนี่ครับผม เซียนเขาใหญ่ครับ เด่นบนสองกับห้าเน้นห้าครับผม เสียดายเพิ่นจับคู่บ่เข้าครับผม เพิ่นให้เม็ดเดียวครับ เพิ่นมาตั้งแต่ตองวดแล้วครับผมครับ เลขไม่น่าลงทุนบนคือหกครับนี่ก็ผ่านครับผมเลขเด่นก็ผ่าน เลขล่างเด่นสี่กับหกครับ เข้าที่สี่แล้วครับผมเพิ่นเป็นเน้นหกแต่ว่าเข้าที่สี่ครับ นี่ครับผม น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้จับ สี่ หลายปานใดครับผมเพิ่นจับแค่สี่หก หกสี่เพิ่นบ่ได้จับสี่สามสามสี่เหมือนกับหกนะครับผม แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นมาเลยนะครับพี่น้องนี่เบิ่งไปนำกันครับผม มีข้อมูล มีสถิติครับพี่น้องเนาะ ทุกคลิปมีข้อมูลมีสถิติไม่ได้ โมเมหรือว่าถูกหลังหวยออกเด้อครับพี่น้อง ครับทุกคลิปมีข้อมูล อยู่ที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นคลิปบ่เท่านั้นครับผมครับ อย่างเช่น อ่าเซียนน้องนาค่ำจังซี่ครับผมเพิ่นก็ส่งมาอีหลีครับผมในไลน์พี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็น ครับที่เขามาเชียร์ให้เบิ่งครับส่งมาวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ ครับผมเลขออกวันที่สิบหกส่งก่อนเลขออกครับผม สามเก้าห้าครับที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผมบ่ว่าจะเป็นพ่อไพบูลย์ก็ลงคลิปอยู่เด้อครับพี่น้องอยู่ที่ว่าพี่น้องจะเห็นคลิปบ่ครับผมครับมีทุกคลิปครับผม เอาคลิปนี้เลขเซียนเขาใหญ่ครับผมไปรับชมรับฟังนำกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง หนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเซียนเขาใหญ่ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับครับสวัสดีครับ
เก้ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม ครับ
ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
<laughs> ครับผม
อืม <laughs> มาเชียร์ด้วย
อ๋อ
รวมรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับผมงวดที่แล้วก็เข้าเรียกวิ่งเข้าอยู่ครับผม
อืม ก็ เข้าเข้าผมก็ใช้เลขวิ่งประจำแหละชุดสองตัวไม่ค่อยจะหวังอะไรมันหรอก
โอ้เสียดายตัวประกบไม่มา
ใช่ใช่ มันมันผมไปเข้าคู่กันเองตำหลังมันจะไม่มาด้วยกัน
ครับผม
อืมมันจะมาได้แค่ตัวเดียว แล้วก้าวมาเชียร์แล้วเป็นไงพอได้ไหม
ได้ก็ไม่ เต็มที่นะครับผมรู้ๆกันอยู่เลขตัวนี้ครับ
ใช่
ไปได้เลขฝันนำเชียร์ด้วยครับผม
นี่ผมกำลัง นี่กำลังมองหาเลขสามตัวหน้าจะไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่เนี่ย
สามตัวหน้าเลยครับผม
เออวันละสามตัวท้ายมันได้แล้วไงเหลือสามตัวหน้ากำลังเลือกอยู่พอดีเข้ามาเชียร์โชว์มา
อ๋อ
อืม
อาจารย์มี
เดี๋ยวจะ
มีเลขสามตัวท้ายด้วย
มีมีที่ฝากให้ชุดเดียวงวดนี้
ครับผม
ลองทิ้งทวนดู
ลองดูลองดู
อืมเตรียมนะวันวันนี้วันนี้จะเปลี่ยนแผนมาให้ดูสักหน่อย
ครับผม ครับผม
งวดที่แล้วอ่ะมันได้มาหนึ่งห้าเก้าโอ้ยเจ็บใจเอาแต่หนึ่งห้า
อ๋อใช่ใช่ครับผม
อืมสูตรผมอะสูตรผมทำอยู่เนี่ยมันได้หนึ่งห้าเก้ามันได้แค่สามตัว
ไม่ได้ตัดเล่นห้าเก้า
ใช่ใช่ งวดนี้มันได้มาสี่ตัว อืมเดี๋ยว
โอเคครับผมเป็นมาครบบนครับผม
วางวางสี่ ครับวางวางสี่บนวางสามตัวไอ้วางสี่ตัวบนเลย
โอเคครับผม
สามสี่ห้าแปด
สามสี่ห้าแปด
ครับแล้วก็ดึงเด่นลงมาสามกับสี่
สามกับสี่
เออเน้นสามนะ
ครับ
ครับ
เน้นสาม
ชุดสองตัวมีสามห้ากับสามแปด
สามห้าสามแปด
ครับชุดสามตัวชุดเดียวเลยหกสามแปด
หกสามแปด
ครับเลขไม่มาเลขไม่มาร้อยสิบหน่วยเก้า
สามตัวบน เก้าหรือครับอาจารย์
ครับเก้าไม่มาวันนี้ อืม
งวดที่แล้วหกไม่มาครับผม
เดี๋ยว ใช่วันนี้เก้าก็ไม่มา
เลขไม่น่าลงทุนบน
ครับ ครับ
เก้า
ครับ
ทุกหลัก
เก้าไม่มา
ครับ
แต่เก้ายังอยู่นะเก้ายังไม่ไปนะ อืม เดินล่างตัวเดิมเลยสี่กับหก
สี่กับหก
ใช่
ครับผม
เก้ามันจะมาเก้ามันจะมาเลขล่างเก้าสี่กับเก้าหก
โอ้เก้าจะมาล่าง
ครับผมงวดสุดท้ายจะมางวดนี้งวดสุดท้ายแล้วเพราะว่าเดือนมีนานี่ดาวเกตดาวพระเกตเขาจะย้ายราศีแล้ว
ครับผมโอ้อาจารย์มี
อืม งวดวันที่หนึ่ง
เกี่ยวกับดวงดาวด้วย
อ่า ใช่ใช่งวดวันที่หนึ่งนี่เขาเขายังจะให้โชคอยู่
ครับผมนั่นจะมีเก้าติดอยู่
อ่า ใช่ตัวเต็งเป็นเก้าสี่ครับผม
ครับ เก้าสี่ครับ
ครับอืมข้างบนเป็นตัวเต็งสามแปดนั่นแหละในสามตัวนั่นแหละ
ครับผม
งวดนี้น่าจะมีโชค
ครับ
อืมผมไปคำนวณช็อตสุดท้ายปวดหัวเลย เอาหนึ่งไปเข้าคู่กันเจ็บใจเลย
<laughs> ไปเน้น ไปเน้นหกด้วยเนาะเสียดายครับผมล่าง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเน้นสี่เนี่ยผมว่าน่าจะจับมีสี่สามด้วยเพราะว่าเห็นจับสามหกอยู่
อืม ก็เลยมาฝันเอ๊ะฝันเห็นแต่เก่าๆก็เลยเออเอาชุดเก่าดีกว่าเว้ยบอกงี้
ครับ
อืมเลยชุดเก่ามันก็โอเคก็พอ พอได้ใช้
ครับ
แต่เอฟ
อ่า
ซี ตามเยอะเหมือนกันนะของผมเนาะ
ครับผมเพราะว่าเลขเลขน้อยหางแล้วก็เลขเด่นก็ถือว่าชัดเจนอยู่ครับผม
โอ้ ใช่ใช่ถ้าคนตามแล้วรักรักไอ้รักแบบเดียวกับผมอะยังไงก็ได้เงินทุกงวด
ชัดเจนอยู่ ครับ
อืม คิดว่าก็
แล้ว อาจารย์ที่ว่าจะให้เลขเลขหมุนนะครับ
อ๋อไม่ใช่เลขหมุนเลขนี่แหละสามตัวท้ายนี่แหละแต่จะหาสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่ง
โอ้ความหมาย <laughs> อ๋อผมผมเข้าใจนะว่ามันจะมีคำนวณเลขหมุนด้วย
<laughs> ไม่ไม่ไม่ผมได้สามตัวหลังแล้วไงตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วผมจะหาสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ในเป๋าตังค์อะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับผม
แรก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 ๆเราจะระบุตัวเลขได้ไง
ครับ
อืมเผื่อมัน
โอ้เราจะระบุตัวเลขเลย
ใช่ใช่เผื่อมันโชคดีไง
ครับ
<laughs>
อ๋อยังไงอาจารย์ ส่งให้ดูหน่อยนะครับผมครับเผื่อพี่น้องเอฟ
ครับครับเดี๋ยว
ซีสนใจครับผม
อืมเดี๋ยวถ้าเลือกแล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูครับผม
ครับ ครับผม
ครับครับอืม
นี่นะครับ เลขอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับครับขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ
ตามเลยครับผม ครับผมครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขเซียนเขาใหญ่ครับสายยาเพิ่นอยู่เขาใหญ่เพิ่นอยู่ปากช่องเด้อครับผมเพิ่นอยู่ทางปากช่องครับ เพิ่นกะ งวดว่าหันเด่นเพิ่นกะเข้าครับผมเข้าที่ห้าครับผมเพิ่นเน้นจังไดก็ห้าก็ต้องมีครับผมเลขออกเก้าห้าแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าเพิ่นให้สองห้าห้าสองเม็ดเดียวครับ เลขบ่น่าลงทุนงวดว่าหันเพิ่นก็ให้หกครับผม ครับก็ถือว่า ผ่านครับพี่น้องเอามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาคมครับ เด่นบน อ่าเป็นเลขมาครบบนก่อนเด้อครับผม มาครบบน สามสี่ห้าแปดครับผมสามสี่ห้าแปดถือว่าเป็นเด่นบนครับซับพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่ามันจะบอก สัมพันธ์กับอ่าเลขสามตัวของเพิ่น เป็นเลขเด่นบนต้องมีให้เห็นครับผมสามสี่ห้าแปด สามสี่ห้าแปด วันนี้ก็ วิ่งเด่นหรือว่าดึงเด่นออกมาสองตัวครับผมสามกับสี่ครับเน้นไปที่สี่อ่าเน้นไปที่สามด้วยครับผม สามครับพี่น้องเนาะสามตัวเดิม ครับ แล้วก็มาจับคู่ก็จะมีสามห้าสามแปดครับผม สามห้าสามแปด เน้นไปที่สามแปดครับ ครับแล้วก็มาเลขสามตัวบนครับพี่น้องเลขสามตัวบนหกสามแปดเม็ดเดียวเด้อครับผมหกสามแปดเลขไม่น่าลงทุนบนครับผมครับคัดใจพี่น้องซี่บ่ครับผม เก้าครับผม เก้าไม่มาบนครับเพิ่นให้มา ครับ แต่ว่ากับบ่ได้เบิ่งผลงานของเพิ่นยาวๆได้อครับผมเพิ่นเพิ่งจะให้งวดว่างหันคือ ดับหก บน กับหกบ่มาอีหลีครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นดับเก้าบนครับ ก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งครับผมครับดับเก้าบน ส่วนเลขล่างครับผม เด่นล่างคือสี่กับหกครับผมสี่กับหกครับเพิ่นว่าเก้าดับบนจะลงล่างครับผมครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดสุดท้ายที่ติดเก้าเด้อครับผมเพิ่นว่าครับเก้าสี่เก้าหกเน้นไปที่เก้าสี่ครับผมเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับหนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ